อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง อีซูซุ บางพลีให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเซลนบนะครับ วันนี้ถึงการรีวิวรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ หลังจากที่คลิปที่ผ่านๆมาจะเป็นการรีวิว แคป หนึ่งจุดเก้า เอส ไปแล้ว วันนี้นะครับ จะถึงคิว สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส บ้างคันที่โชว์อยู่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวในส่วนของภายนอกก่อนนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวคลิปการรีวิวอุปกรณ์ภายในนะครับจะเป็นคลิปต่อไปนะครับฝากลูกค้าติดตามรับชมได้นะครับผม สำหรับ อุปกรณ์ภายนอกนะครับออปชั่นภายนอกเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดเลยนะครับ ด้านแรก นะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบไฟ multi-reflector นะครับ จะเป็นไฟแบบธรรมดาไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ ส่วนดวงนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ มาพร้อมกระจังหน้าเป็นสีเทานะครับสีเทาด้านๆนะครับ โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ในส่วนของต่อมานะครับ เสาอากาศ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับก็เป็นเสาอากาศแบบเสาอ่อนเหมือนกันนะครับอยู่ด้านบนหลังคาทางฝั่งหน้านะครับ จะพาชมรอบๆกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปภายนอกนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ โลโก้บ่งบอกรุ่นรถนะครับ แคปโฟนะครับเป็นโลโก้ เป็นสติกเกอร์นะครับ ไฟเลี้ยวทางด้านแก้มนะครับ มาในส่วนของมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ นะครับทั้งสี่ยาทั้งสี่ด้านเลยนะครับทั้งมือเปิด ประตูแล้วก็ฝาท้าย มาในส่วนของตัวล้อนะครับ สำหรับแคป หนึ่งจุดเก้า เอส กับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับ ขนาดของล้อก็จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะครับสำหรับสายซิ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รุ่นนี้แต่งออกมา ในส่วนของ แม็กซิ่งนะครับเดี๋ยวเป็นโปรอะไรต่างๆเราจัดให้ครบนะครับ แต่งให้หล่อๆกันเลยนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายนะครับสำหรับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบไฟธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเหมือนรุ่นตั้งแต่เกรด L แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับ สัญลักษณ์ Blue Power อยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับ มือเจอมือเปิดด้านท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะครับ นะครับ สำหรับการรีวิวอุปกรณ์ภายนอกในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวในส่วนของภายในนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ทางฝั่งนี้นะครับอยู่ด้านบนหลังคานะครับ มาในส่วนของสีตัวรถนะครับสำหรับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ สีของตัวรถนะครับจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาวนะครับ สีที่โชว์อยู่นี้จะเป็นขาวธรรมดานะครับ ส่วนสีต่อไปจะเป็นสีเมทัลลิกนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สำหรับสองรุ่นนี้นะครับจะมีจำหน่ายด้วยกันอยู่สองสีนะครับ สำหรับแคมเปญช่วงนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส รุ่นนี้นะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ในเพจ Isuzu บางพลีนะครับหรือเข้าไปพูดคุยกันในเพจในเฟซกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเพจฝากเฟซไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับเดือนพฤษภาเหมือนเดิมครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เดี๋ยว ในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิป รีวิวอุปกรณ์ภายในนะครับเดี๋ยวยังไง ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ Isuzu บางพลี ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าจะเป็น ในช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง Isuzu บางพลีเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปรีวิวภายนอก ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากๆจริงๆครับ สวัสดีครับ